รถยนต์ compact car ราคาไม่เกิน 300,000 Nissan Pulsar 1.8V รุ่นท็อป จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเมย์ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีรถเก๋ง compact car นะคะ มานำเสนอคุณลูกค้านะคะ กับคันนี้ค่ะ Nissan Pulsar 1.8V นะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ปี 2014 ค่ะ ราคาป้ายแดงคันนี้นะคะ ออกห้างมา 930,000 บาทนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะเราขายเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 ปลายๆเองค่ะ คันนี้นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ลูกค้า เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ เครื่องนิ่งขับดีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นรถกันเลยค่ะ ว่าคันนี้นะคะ มีอะไรมาบ้างค่ะ ตามเมย์มาเลย ค่ะ มาดูกันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะ เป็นรูปตัว V นะคะ สไตล์ของนิสสันเขาเลยค่ะ สวยงามมากๆ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ และด้านล่างนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยค่ะ คันนี้นะคะล้อแม็กแท้จากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าขอบ 17 ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้ามีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ พร้อมเลย มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับปุ่มปลดล็อกนะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ มาชมกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายมาพร้อมอะไรด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราชมภายในด้านหลังกันนะคะ ว่าภายในนะคะเขาให้พื้นที่มากว้างขนาดไหนค่ะ ภายในนะคะกว้างมากๆนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับที่ปิดสัมภาระพร้อมเลยนะคะ มียางอะไหล่นะคะ ชุดเครื่องมือแม่แรงมาให้นะคะ ครบเลยค่ะ คันนี้นะคะเบาะภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ภายในกว้างมากๆนะคะ ลูกค้า ตอนนี้นะคะเมย์เข้ามานั่งในตัวรถแล้วนะคะ ภายในกว้างมากๆนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ ลูกค้า พวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มี cruise control มาด้วยนะคะ ครบมากเลยค่ะคันนี้ ทางด้านเครื่องเสียงของเขานะคะ คันนี้นะคะเขาก็รองรับ FM AM CD นะคะ AUX นะคะ iPod นะคะ ก็สามารถเชื่อมได้นะคะ ลูกค้า USB ก็ได้ คันนี้นะคะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า พร้อมเลยนะคะ แอร์คันนี้นะคะ ปรับอุณหภูมิได้ 2 ฝั่งนะคะ ลูกค้าเป็นแบบปรับดิจิตอลนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ก็ตกแต่งสีดำนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ภายในนะคะ แอร์แบ็กคันนี้นะคะ ให้มาคู่หน้า 2 ใบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ชมรถยนต์คันนี้ไปนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ ขับในเมืองก็ได้นะคะ ขับทางไกลก็ดีนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้า Nissan Pulsar นะคะ ราคาเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ของเรานะคะ เป็นราคาที่ถูกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นที่ศูนย์ของเราตอนนี้นะคะ ก็จะมีฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์1วันรู้ผลรับรถทันทีนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกที่ทั่วไทยเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อมีมาได้ที่เบอร์ด้านล่างค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะกำลังกังวลอยู่นะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ อุบัติเหตุหนักมาไหมนะคะชนหนักหรือเปล่าจมน้ำไหมนะคะ ทางเรานะคะก็มีใบตรวจสอบโครงสร้างสภาพตัวถังนะคะ หรือว่าใบ certificate นะคะ มอบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับเราได้ค่ะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากดูรถนะคะ อัปเดตทุกวันนะคะ รถใหม่ของเรานะคะ ก็ติดตามได้นะคะที่ช่องทาง Facebook IG TikTok นะคะ search ไปว่าเมย์ศูนย์รวมรถบ้านค่ะ เมย์ก็จะอัปเดตรถให้คุณลูกค้าทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับเมย์ได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ